อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เนาะใน map ที่มีชื่อว่า Daybreak กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะอะฮิอะฮิ
อ่ะเชื่อแล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Survival กันต่อเลยนั่นเอง ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าอยากจะให้เรารีวิวในส่วนของ Survival ตัวอะไรหรือว่า Killers ตัวไหนนะคะพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำตามคอมเมนต์หนึ่งนั่นเองที่อยากจะให้เรารีวิวนั่นเองเนาะซึ่งในส่วนของคนนี้เนี่ยเป็นกองหลังนะคะในส่วนของเจ้า Survival คนนี้เลยชึบ สำหรับคนนี้เนี่ยก็คือ คนนี้เลยนั่นเองนะคะอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะชื่อ Jun อินางากิหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะสำหรับในส่วนของ Survival คนนี้ ในส่วนของไอ้เจ้า Jun เนี่ยเป็นในส่วนของ the quarterback นะคะหรือว่าเป็นกองหลังนั่นเองนะในส่วนของไอ้เจ้าตัว Jun นั่นเอง ในส่วนของค่า stats เนี่ยก็เหมือนจะพุ่งไปยังตรงค่า stamina มากกว่าคือวิ่งได้เยอะขึ้นนานขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนค่าที่น้อยเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า stealth เสียงฝีเท้าเนี่ยจะดังนะคะ แล้วก็ความฉลาดเนี่ยก็คือจะทำงานช้าเนาะ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ speed ก็ถือว่าช้าในระดับหนึ่งนะคุณผู้ชม นอกนั้นก็ถือว่าโอเค อย่างคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นเสียงหายใจก็คือจะเบานะคะ ในส่วนของความสามารถของไอ้เจ้า Jun เนี่ย ก็จะเป็นการที่ Jun นะคะสามารถโดนโจมตีได้หนึ่งครั้งนั่นเอง ซึ่งจะโจมตี จากฆาตกรนะคะคุณผู้ชม สามารถโจมตีได้จากฆาตกรหนึ่งครั้งนั่นเองก่อนที่จะ down ก็คือในส่วนของไอ้เจ้าเลือดของไอ้เจ้าตัว Jun เนี่ยจะมากกว่าผู้เล่นคนอื่นนะมากกว่า survivor คนอื่น คือถ้าเป็น sur คนอื่นเนี่ยจะโดนครั้งเดียวก็คือล้มเลย แต่ว่าไอ้เจ้า Jun ยังมีแบบมีเลือดแบบพออยู่นะคะ ก็ยังสามารถโดนตีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองประมาณนี้ ส่วนข้อความตรงนี้นะคะ ก็เหมือนจะเป็นข้อมูลที่เอาไว้ว่าเออทำไมต้องแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้นะคะ นั่นก็คือ If I'm not strong I can't protect Ichi นั่นเอง จาก Jun อินางากินั่นเองนะคะ ก็คือถ้าข้าเนี่ยไม่แข็งแกร่งพอข้าก็จะปกป้องในส่วนของอิจิไม่ได้นั่นเอง อิจิเนี่ยเหมือนจะเป็นน้องชายของไอ้เจ้า Jun นะคะ ซึ่งก็เป็น survivor ของแบบนี้ด้วยเช่นกันก็คือคนนี้เลยนะคะอิจิอินางากินั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีวิวทีหลังนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของเรื่องราว stories ของไอ้เจ้าสองพี่น้องคนนี้เนี่ยเป็นมายังไง เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอธิบายให้ฟังเลยละกันนะคะ ขออนุญาตพาไปตรง about ก่อนละกันเนาะ อ่ะ เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงนี้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชมจาก Jun นี่เลยเนาะนี่ข้อความจะยาวเหยียดนิดนึง อันนี้คือเซตแรกนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า Jun เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนต้องการที่ พยายามจะแข็งแกร่งนะคะ ต้องการที่จะแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ต้องเรียนรู้แบบรวดเร็วด้วยนั่นเอง ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องถึงแบบอยากแข็งแกร่งแล้วก็ต้องเรียนรู้ไวขนาดนี้ ก็คือในส่วนของสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยก็คือพ่อแม่เนี่ยทิ้งไปนั่นเองนะคะทำให้ในส่วนของสองพี่น้องเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันตามลำพังนั่นเอง และตอนนั้นเนี่ยเหมือนอีจีเนี่ยจะยังเด็กด้วยนะคะในตอนนั้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้า Jun เนี่ยไม่มีทางเลือกนะคะ นอกจากต้องไปทำงานหนักนะคะคุณผู้ชมด้วยตัวคนเดียวเนาะ และหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยเพราะว่า Jun เนี่ยเป็นแบบคนดีมากๆคือแบบเรียนรู้เพื่อช่วยให้น้องเนี่ยอยู่รอดไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย เขาเนี่ยเหมือนจะรู้สึกภูมิใจในส่วนของน้องชายอย่างอิจิมากเลย ที่เห็นว่าอิจิเนี่ยรู้สึก happy มากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็มีในส่วนของน้องชายที่สามารถอยู่รอดชีวิตมาได้ถึงตรงนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเอง แล้วสองคู่นี้เนี่ยสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยก็มีเหมือนเป็นสิ่งที่ชอบเข้ามาด้วยนั่นเอง อย่างเช่น Jun เนี่ยรู้สึกจะหลงรักในส่วนของกีฬาฟุตบอลมากนั่นเองนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้เล่นฟุตบอลเหมือนจะทำการเปลี่ยนอารมณ์ให้เขานะคะ แล้วก็รู้สึกแบบหัวใจของเขามันแบบมันฟูมากขึ้นอะไรประมาณนี้รู้สึกแบบเล่นต่อตาในส่วนของฟุตบอลเนี่ยทำให้ช่วยเขาแบบมีความสุขขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนอีจีเนี่ยก็มีงานอดิเรกหรือว่าหา passion ได้เหมือนกันก็คือพวกงานการถ่ายรูปนั่นเอง แล้วต่อมานะคะในคืนนึงในส่วนของ Jun เนี่ยก็เหมือนจะจบเกมนะคะ หลังจากจบเกมเนาะในส่วนของจบเกมจากกีฬาฟุตบอลของ Jun อิจิเนี่ยเหมือนต้องการน่ะจะเข้าไปในป่านะคะเพื่อไปทำการถ่ายรูปนั่นเองเนาะสองพี่น้องเนี่ยก็เลยเข้าไปในป่านะคะ Jun จะช่วยน้องเนี่ยทำการ set up นั่นเองเพื่อที่จะให้รูปถ่ายเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง แต่ในตอนนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยก็ค่อยๆมืดลงมืดลงนะคะคุณผู้ชม และหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนจะดึกมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นนะในป่านั้นคือมืดมากๆ แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะสองพี่น้องเนี่ยก็เหมือนจะอยู่ในวังวนอะไรสักอย่างที่อยู่ในเมืองนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเหมือนต้องการกลับไปที่เมือง แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีหมอกสีขาวที่หนาทึบเนี่ยมาเข้ามาใกล้สองพี่น้องคู่นี้ แล้วก็ทำให้ไม่เจอสองพี่น้องคู่นี้อีกเลยทั้ง Jun และก็อิจินะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Stories ของไอ้เจ้าตัวสองพี่น้องคู่นี้ทั้ง Jun อินางากิกับอิจิอินางากินั่นเองเนาะ ส่วน skin เนี่ยเราจะให้ดูคร่าวๆนะคะคุณผู้ชม skin เนี่ยก็เหมือนจะมีที่เป็นระดับ rare อยู่นะคะ มีอยู่ด้วยกัน3 skin เนาะที่รู้สึกจะแพงก็ บอกเลยนะคะว่าเออเท่อยู่นี่ประมาณนี้เป็นไง skin ก็จะประมาณนี้ก็สามารถมาดูกันเพิ่มเติมได้ ในส่วนของราคาของไอ้เจ้า Jun เนี่ยก็เหมือนจะใช้ในส่วนของบัตร coin 3,200 กับในส่วนของอัญมณีนะคะ 320 คือตอนที่เราซื้อเนี่ยเหมือนจะใช้แบบทั้ง2อย่างก็ได้เลยนะคะ ก็สมมติเราซื้อจะซื้อเป็นไอ้เจ้าเหรียญบัตร coin ละกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เราสามารถซื้อได้ด้วยนะคะ ระหว่างบัตรครอสหรือว่าอัญมณีก็สามารถเลือกดูกันได้เลย อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าตัวในส่วนของ Jun อินางากิเนี่ยไปลงสนามจริงนั่นเอง แต่เราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้าพี่คนนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ โอเค จบเกมพอดีเลยคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อ่ะโอเคทุกคนพาในส่วนของ Jun เนี่ยลงมาในสนามจริงใน map Sense and Barrel Around นั่นเองเนาะ อ่ะ โอเคหลังจากที่อันนี้ต้องบอกไปก่อนนะคะว่าก็รอมาหลายตาแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็คืออัดคลิปยังไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้คืออัดคลิปได้ละมาเดี๋ยวเราจะทำการอันนี้ก่อนเลยขั้นแรกโหอยู่ตรงนี้ก็เต็มเลยนะคะเนี่ยปั่นไฟตรงนี้ก่อนละกัน ปั่นไฟตรงนี้ก่อนละกัน ไอ้เจ้า Jun เนี่ยจะทำอะไรช้านะคะแต่ว่าถ้าเป็นค่า stamina เนี่ยจะยาวกว่าผู้เล่นคนอื่นเนาะ โอเคปั่นโอ้โห อยู่ข้างบนกันกี่คนเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้ ปั่นไปอีกหนึ่งทีตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่น7คนนะคะ ตอนนี้ฆาตกรเนี่ยเหมือนจะยังไม่ส่องเรานะคะยังไม่เห็นเราเนาะ โอเคปั่นไฟ6เครื่องพูดไม่ทันขาดคำเลยจบแล้ว ชรึบปั่นไฟต่อเลยกดแบบ epic นะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า Jun เนี่ยก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะจะเป็นการใส่ชุดฟุตบอลเลยนะคะน่าจะเป็นนักรักบี้มากกว่าเนาะ มาไหมข้างบนอะ มาไหม ถ้ายังไม่มาก็ปั่น นะฮะ เฮ้ย มาจากด้านไหนอะข้างบนหรือข้างล่าง น่าจะมาจากด้านล่างนะคะมาปั่นต่อดีกว่า โอเค เรานี่ก็ <laughs> กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าแบบนี้เนี่ยคือมันตื่นเต้นดีนะให้อารมณ์ความรู้สึกแบบตื่นเต้นดีเนาะในส่วนของแบบนี้นะ แล้วคือหัวใจเพลงก็คือบิ้วมากอยู่ไหนอยู่โน่นลงไปฝั่งนู้นนะคะคุณผู้ชม โอเคโอ้โหคือตรงนี้เนี่ยคือเครื่องระเบิดไป 3-4 รอบได้นะคะตรงนี้ โอเคไม่ต้องห่วงนะคะในส่วนของไอ้เจ้า Jun เนี่ย stamina จะเยอะหน่อยจะวิ่งได้นานขึ้นนะ มีคนไปช่วยแล้วเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวไปปั่นไฟข้างล่างตรงไหนเสร็จแล้วตรงนู้นเสร็จแล้วโอเค ตรงนี้ก็เสร็จ น่าจะอยู่ด้านล่างกำลังไล่ล่ากันอยู่นะคะ นี่ไง แดงเถือกข้างล่างเลย โอ้โห ระเบิดกันกี่เครื่องเนี่ย เอาไงดี ลงไม่ลงไม่ลงไม่รู้อะลงมาเลยละกัน แล้วปั่นไฟตรงนี้มีเครื่องหนึ่ง <gasps> โอ้ <laughs> เฮ้ยไม่นะหนีก่อนละ บอกตรงนี้ก่อน เฝ้าไหม ฆาตกรเฝ้าไหมอะ ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวต้องดูก่อน มาแล้ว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  โอเค ดีที่ฆาตกรไม่ได้เฝ้าอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไป let's go โอเค ถ้าจำไม่ผิดเครื่องตรงนี้ปั่นไฟไปหรือยังอะ เหมือนจะยังนะฮะ นี่ยังปั่นอยู่ มานี่เลย มาปั่นให้เสร็จ ฆาตกรคงไม่มาหรอกเนาะ เหลืออีก2เครื่องนะคะคุณผู้ชมตานี้ ตานี้ไปได้สวยอยู่ เวลาใช้เวลาไป3นาทีนะคะในตานี้ โอเค โหอันที่จริงเมื่อกี้คืออยากจะถ่ายในส่วนของช็อตตาที่แล้วมากกว่าว่ามันมากนั่นเองนะ คือโดนโจมตีไปกี่ครั้ง <laughs> ก็ตายนะคะ แพ้ไปเนาะ แต่ว่าคือตอนนั้นมันอัดไม่ได้จริงๆนะคะคุณผู้ชม ครอบครัวยังอยู่นะคะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน มาอัดคลิปตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ โอเค ต้องออกสินะ ตรงนี้จำไม่ได้ว่าเครื่องนี้ปั่นไปหรือยังนะ เหมือนจะ ปั่นอยู่คนนึงเนาะ โอเค มาแล้ว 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 อุ้ย ชุดเป็นแบบเหมือนทหารเรือนะฮะ โอเค ปั่นไฟ ถือไม้เบสบอลป้องกัน เอาว่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ มีความสามารถในการเอาไม้เบสบอลเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูนะคะ หรือว่าใส่ killer เนาะ ประตูมันเปิดตรงไหนนะจำไม่ได้แบบนี้ โอเค ประตูเปิดตรงนี้เลย เรียบร้อยค่ะ ก็คือบินบินไปนะคะ ตอนนี้เนาะ ชึบ เวลาจะเร็วไปหรือเปล่าอ่ะในคลิปนี้ <laughs> คือมันคืออะไรนะ คือตันเนี่ยคือชิลมากๆอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูก่อน โอ๊ย มีคนล้ม ต้องไปช่วยแล้วแหละ จริง เพิ่มความแบบ อันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ไปไปไป ไปช่วย อย่าบอกว่าตามมานักรักบี้จริงๆด้วยนะคะ <laughs> โอเค คือเวลาข้างบนมันก็จะค่อยๆแบบไปเรื่อยๆด้วยอ่ะ เอาไงดี รอดไม่รอดอะไม่รู้นะฮะ ตามมาจริงเหรอ อ่ะจริงดิ โอเค ไปได้ไหม โอ๊ยรอดไหมเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ดูเวลาด้วยสิคุณผู้ชมว่าจะรอดหรือเปล่า สวยแล้วจะแดงแล้วฮะ เฮ้ย ฆาตกรอยู่นี่ โอเค เราไปแบบเซอร์ไพรส์ คือถ้า survivor ล้มเนี่ยก็คือจะไปได้นะฮะ Hello guys ช่วยก่อนละ ช่วยก่อนละ คานไปอะ การก่อน การก่อน การ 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 เดินไปหนึ่งทีไม่เป็นไรฮะ ไปเลย เพิ่มความยาวคลิปนะคะอ่ะเรียบร้อยใช้เวลา <laughs> เรียบร้อยค่ะเป็นไงอัศวินนะคะได้คะแนนมาตั้ง 1,333 ในอันดับ 3 นะคะ ตอนนี้โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ Escape กันทุกคนนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยรีวิวในส่วนของ Survival หรือว่า Killer ตัวไหนนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวทำการรีวิว Killer แน่นอน แต่ว่าต้องขอดูก่อนว่าอยากจะให้เรารีวิวตัวไหนนะคะ บอกได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม